องค์การยูเนสโกครับได้ประกาศให้วันที่ สาม พฤษภาคมของทุกปีนะครับเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกครับเพื่อย้ำถึงเจตนารมณ์และหลักการที่เป็นพื้นฐานของเสรีภาพสื่อมวลชนจะเป็นอย่างไรครับติดตามได้จากสกู๊ปวันนี้ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้เสนอให้สมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติประกาศให้วันที่ สาม พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยและสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกจึงได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อการรณรงค์ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับเสรีภาพของสื่อมวลชน ในขณะเดียวกันก็จะมีการประกาศแถลงการณ์เพื่อแสดงให้เห็นท่าทีและจุดยืนของสื่อมวลชนไทยด้วย จึงถือได้ว่าเป็นวันที่ผู้ที่ทำงานด้านสื่อจะต้องทบทวนและพูดคุยกัน โดยเฉพาะเรื่องสิทธิในการแสดงออกและจริยธรรมของวิชาชีพ ทั้งนี้ยังเป็นการย้ำถึงเจตนารมณ์และหลักการที่เป็นพื้นฐานของเสรีภาพสื่อมวลชน ซึ่งคือเสรีภาพของประชาชน เพื่อให้มวลมนุษยชาติตระหนักถึงความสำคัญของสื่อมวลชนที่จะต้องมีเสรีภาพ ขณะที่ทางด้านนายพลวิทย์สวัสดิการ บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ CTV News ก็ได้กล่าวว่าไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ สถานีโทรทัศน์ หรือแม้แต่ในสื่อสังคมออนไลน์ ที่มีเกิดขึ้นอย่างมากมายในขณะนี้ แต่การทำหน้าที่ของสื่อมวลชน ก็ควรมุ่งที่จะปฏิบัติตามหลักจริยธรรมของวิชาชีพด้วย
ถ้าพูดถึงเสรีภาพของสื่อมวลชนนะครับว่าใน ปัจจุบันเนี่ยเสรีภาพของสื่อก็ค่อนข้างที่จะมีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ สิทธิในการที่จะเราออกไปทำข่าวที่ไหนยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ได้ดูข่าวในช่วงที่ผ่านมาเหตุการณ์ความวุ่นวายในประเทศไทยที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสื้อเหลืองเสื้อแดงอะไรต่างๆนะครับว่าในส่วนของสื่อเนี่ยก็สามารถที่จะสามารถนำเสนอข่าวได้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ เคเบิลทีวีนะครับเคเบิลทีวีเมื่อก่อนนี้นะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีเคเบิลทีวีเนี่ยเรามีเฉพาะในส่วนของสื่อหลักๆบางครั้งเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นภาพ ที่สำคัญสำคัญต่างๆนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเมื่อมี สื่อเนี่ยมากยิ่งขึ้นมีทางเลือกไม่ว่าเป็นสื่อออนไลน์สื่ออินเทอร์เน็ตสื่อเคเบิลทีวีต่างๆเนี่ย ทำให้การนำเสนอในเรื่องของข่าวต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีเสรีภาพแล้วก็สามารถที่จะณปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะปิดกั้นพี่น้องประชาชนได้นะครับแต่ว่ามันก็มีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งนะฮะเมื่อสื่อมวลชนมีเสรีภาพแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สื่อต้อง ยึดไว้เป็นหลักนั่นก็คือว่าบางครั้งเราจะมักได้ยินอยู่เสมอว่าเอ๊ะสื่อเลือกข้างสื่อเป็น เหมือนกับว่าเป็นทาสรับใช้นักการเมืองว่าทำไมเอ๊ะข่าวออกมาเป็นลักษณะอย่างนู้นลักษณะอย่างนี้ บางครั้งมันก็มีสื่อบาง อาจจะบางประเภทไม่ได้ ทุกรายหรืออะไรไปนะฮะก็อาจจะมีบ้างที่ว่า อยู่ภายใต้การครอบงำของนักการเมืองก็ทำให้บางครั้งในการนำเสนอ ข้อมูลข่าวสารก็อาจจะเบี่ยงเบนไปจากข้อเท็จจริงได้ฉะนั้นในเรื่องของการที่เขาให้ความสำคัญกับสื่อมวลชนในเรื่องของเสรีภาพก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าในส่วนของสื่อเองนะครับก็คงจะต้องมีจรรยาบรรณในการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยจากสื่อเนี่ยเป็นหลักถ้าเกิดเรามีการเบี่ยงเบนอะไรไปแล้วทีนี้ว่าก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะว่าสื่อนำเสนออะไรไปนะครับพี่น้องก็ค่อนข้างที่จะเชื่อในสิ่งที่สื่อเสนอไปนะครับฉะนั้นก็ วันนี้ การที่เป็นวันเสรีภาพของสื่อก็นับว่าเป็นสิ่งดีที่ว่าหน่วยงาน ต่างๆให้ความสำคัญกับสื่อมวลชนนะครับ
วันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกนับเป็นโอกาสดีที่จะได้มีการพิจารณาและพัฒนาข้อคิดข้อเสนอต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเสรีภาพในการแสดงออกของสื่อมวลชนในขณะเดียวกันยังเป็นการเปิดโอกาสให้ประเทศต่างๆทั่วโลกได้มีการประเมินสถานการณ์ของเสรีภาพในการแสดงออกของสื่อมวลชนด้วย